ขีดขีดขีด รีวิว Nokia Maza Pro Lite ห้าจี สมาร์ทโฟนสุดคุ้มแห่งปี ถ้าพูดถึง Nokia หลายคนคงนึกถึงมือถือที่ทนทานแบตอึดและดีไซน์เรียบหรูแต่ในยุคสมาร์ทโฟน ห้าจี ทาง Nokia ก็ไม่หยุดพัฒนาและวันนี้เราจะพามารู้จักกับ Nokia Maza Pro Lite ห้าจี รุ่นใหม่ที่บอกเลยว่า ครบเครื่องทั้งดีไซน์สเปคและราคาสุดคุ้ม ขีดขีดขีด ดีไซน์พรีเมียมบางเบา จับถนัดมือ Nokia Maza Pro Lite ห้าจี มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบหรูใช้วัสดุแบบกระจกเงาพร้อมเฟรมโลหะ น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัม และความหนาแค่ เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร ทำให้จับถนัดมือดูพรีเมียมไม่แพ้สมาร์ทโฟนเรือธง ราคาแพงๆ หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี บวกรองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สีสันสดใสลื่นไหล ตอบโจทย์ทั้งสายดูหนังเล่นเกม หรือแม้กระทั่งการทำงาน ขีดขีดขีด ประสิทธิภาพแรงด้วย Snapdragon เจ็ด Gen บวก หัวใจหลักของ Nokia Maza Pro Lite ห้าจี คือชิป Snapdragon เจ็ด Gen บวกที่รองรับ ห้าจี เต็มรูปแบบทำงานร่วมกับแรม แปด กิกะไบต์ สิบสอง กิกะไบต์ และรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ทำให้ใช้งานได้อย่างลื่นไหล เปิดแอปหลายอย่างพร้อมกันก็ยังสบาย ไม่ว่าจะเล่นเกมกราฟิกหนักๆ อย่าง พี ยู บี จี Genshin Impact หรือ Free Fire ก็เล่นได้แบบ frame rate นิ่งไม่มีสะดุดแถมยังช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วย ขีดขีดขีด กล้องคมชัดเก็บทุกโมเมนต์ Nokia ใส่ใจเรื่องการถ่ายภาพมาโดยตลอด และ Maza Pro Lite ห้าจี ก็มาพร้อมกล้องที่ไม่ทำให้ผิดหวัง กล้องหลัก หก สี่ เอ็ม พี โอ ไอ เอส เก็บรายละเอียดได้ชัดแม้ถ่ายตอนกลางคืน กล้อง Ultra Wide หนึ่ง สอง เอ็ม พี เก็บวิวกว้างๆได้ครบทุกมุม กล้องแมคโคร ห้า เอ็ม พี ถ่ายระยะใกล้ได้สวยคม กล้องหน้า สามสิบสอง เอ็ม พี เอ ไอ Beauty เหมาะสำหรับสายเซลฟี่และวิดีโอคอล นอกจากนี้ยังมีโหมดถ่ายภาพกลางคืน Night Mode และโหมด Portrait ที่ละลายหลังได้อย่างเป็นธรรมชาติ ขีดขีดขีด แบตอึดชาร์จไว อีกหนึ่งจุดแข็งของ Nokia คือเรื่องแบตเตอรี่รุ่นนี้มาพร้อมแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานได้ทั้งวันสบายๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมดูซีรีส์หรือทำงานออนไลน์ก็เอาอยู่ ที่สำคัญยังรองรับชาร์จไว หกสิบเจ็ด ดับเบิลยู ชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ขีดขีดขีด ระบบปฏิบัติการสะอาดใช้ง่าย Nokia Maza Pro Lite ห้าจี มาพร้อม Android สิบห้า แบบ Pure Android ไม่มีแอปขยะติดเครื่องทำให้ใช้งานลื่นไหล และได้รับการอัปเดตความปลอดภัยต่อเนื่องยาวนานตามสไตล์ Nokia ขีดขีดขีด ฟีเจอร์เด่นที่ไม่ควรมองข้าม เซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้จอบวก Face Unlock รวดเร็ว ลำโพงคู่สเตอริโอบวกระบบเสียง โอ แซด โอ Audio สุดคมชัด รองรับ ห้าจี ทุกเครือข่ายในไทย มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ ขีดขีดขีด สรุปคุ้มค่าหรือไม่ สำหรับใครที่กำลังมองหามือถือ ห้าจี ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์หรูสเปคแรง กล้องสวยแบตอึดและราคาไม่แรงเกินไป Nokia Maza Pro Lite ห้าจี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เหมาะทั้งสำหรับคนทำงานนักเรียนนักศึกษาไปจนถึงสายเกมและสายถ่ายรูปถือว่าเป็นมือถือที่ครบจบในเครื่องเดียว ขีดขีดขีด จุดเด่น ดีไซน์หรูบางเบา จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ลื่นตา ชิป Snapdragon เจ็ด Gen บวกเล่นเกมสบาย กล้องหลัก หกสิบสี่ เอ็ม พี บวกกล้องหน้า สามสิบสอง เอ็ม พี แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง บวกชาร์จไว หกสิบเจ็ด ดับเบิลยู ระบบ Pure Android สะอาดไม่มีโฆษณา จุดที่ควรพิจารณา กันน้ำแค่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ยังไม่ใช่มาตรฐานสูงสุด ไม่มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ขีดขีดขีด ถ้าคุณกำลังมองหามือถือ ห้าจี ราคาคุ้มค่าที่มาพร้อมดีไซน์และสเปคที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบ Nokia Maza Pro Lite ห้าจี คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดเลยครับ